พวกมึงเนี่ยมันหลงอยู่กูจะบอกเลย กูไม่ได้เอาการบรรลุธรรมมาสอนคนเพราะการบรรลุธรรมมันสอนคนไม่ได้กูเอาการตรัสรู้ธรรมมาสอนคน แล้วกูจะฝากเตือนไอ้ อันหนึ่งนะ มันมีไอ้ สิ้นจักรวาลน่ะไอ้พระสิ้นจักรวาลน่ะพยายามก๊อปปี้กูแกะกูแต่แกะรอยกูไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงธรรม ตอนนี้เริ่มไม่ต้องไปดูลมมาก สัตตนังมโนกรรมมึงหยุดพอมึงไม่คิดต่อนั่นแหละคือจบเนี่ยมึงกำลังหลง นะ มึงก็ยังหลงประเด็นมึงจับทางกูไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะมึงยังมีกิเลสที่ฟังแล้วไปรู้แล้วไปประมวลไง มันไม่ใช่แบบนั้น มึงยังไม่เห็นการเกิดขึ้น นะฮะการหลุดพ้นออกจากอาสวะแต่ก็ยังมีลมดูลมอยู่ไปฝึกสติอยู่อีกเอ้า มึงอะย้อนแย้งกันกูจะบอก มึงย้อนแย้งในสิ่งที่มึงพูด เห็นไหมล่ะ ไม่คิดต่อแต่ไปจับลมหายใจ แล้วก็คิดว่าใช่ที่พาคนสเปะสปะไปเรื่อยเนี่ยพวกมึงเนี่ย โอ้ มีการพูดเรื่องสัตตนังตัดรอบปฏิจจสมุปบาท หยิบยกวาทกรรม หาจุดจบไม่ลงสุดท้ายไปฝึกสติ ดูลมน้อยลง เพราะดูมากเป็นสันนิบาต แล้วไปฝึกสติเนี่ยนะต้องฝึกสติ ตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทว่ะ <laughs> ก็มึงเบี่ยงมาทำลายวิชาไม่ได้ไง ถูกไหมล่ะ ความคิดนี่แหละ อย่าไปคิดต่อว่ะเราไปดูลมไว้ไม่มีสติไว้เนี่ยมันหลงกันตรงนี้กันหมดเลยนะ กูบอกว่ามึงปล่อยให้มันคิดไปเลย พวกมึงน่ะมันโง่ มันขาดปัญญามันทำลายตัวสัตตนางการสืบต่อหรือตัวมโนกรรมมโนวิญญาณ ไม่ได้ ความหลงตรงนี้ไม่ได้มันก็ได้ติดแงกกันอยู่ มัดเรียงแถวกันอยู่ตรงเนี้ย นะแล้วก็เอาความรู้ของอาจารย์วิทย์เนี่ยไปประมวลสอนมโนไปว่าพอที่อาจารย์วิทย์พูดความไม่มีก็คือความว่างอย่างเงี้ย เจ้าตัดตานังพูดเรื่องความคิดเนี่ยเราต้องตัดความคิดทิ้งนะ เราไม่ต้องคิดต่อเนี่ยคือจบเลย นั่นแหละ มันมีตัวรู้ของมึงอยู่แบบนั้นน่ะ นั่นแหละตัวกิเลสของมึงเลยที่มันรู้แบบนั้นน่ะ นะแต่มันจะต้องไปเกาะลมนะ ไปเกาะสติ ไอ้โง่มึงก็ยังยึดหาที่ยึดกันอยู่ แล้วอ้าวออกมาประกาศตัวประกาศตนสอนเหมือนจริงเป็นจังเหมือนไอ้คนโง่ก็ไปฟังไอ้สัญญาแบบนั้นน่ะ หลงเชื่อในสัญญาที่เขาพูดเขาจำมาทั้งนั้นแหละประมวลเอา นะ อีกไอ้พวกหนึ่งว่าง พวกมึงจะว่างไปไหนพระพุทธเจ้าออกจากความว่างมาตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่กับอุทกาดาบสมึงยังกลับไปเป็นอุทกาดาบสอีก มันย้อนแย้งกันนะ พระเจ้า ไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไปสอนเรื่องความว่างที่ไหนล่ะไอ้บ้าพระเจ้าสอนให้เห็นไตรลักษณ์ไม่ได้ไปตัดความคิดไม่ต้องไปคิดแล้วก็จบกูจะเอาสองตัวนี้มาเชื่อมกัน ไอ้หลงสองตัวเนี่ย ทีนี้ก็ไปนั่งทรมานตัวเองไง ไอ้พวกหนึ่งดูลม พุทโธอีกพวกหนึ่งไปดูความว่าง มันเป็นเดียนและ อะไรโยคีที่พระเจ้าออกจาก ไอ้ความว่างแล้วพระองค์ก็เสือกมาดูลมหายใจ อดอาหารด้วย เห็นไหมล่ะ หยุดคิดทั้งหมดพระองค์ก็ยังไม่สำเร็จเลยไอ้โง่เอ้ย พระองค์เกิดปัญญาหลุดพ้นออกจากการสืบต่อของเจ้ามโนกรรมคือทำลายความหลงตรงนี้ ไม่ใช่มึงไปคิดเอาว่าหยุดคิดหยุดอะไรมันก็หมดหลงก็ไปดูลมหายใจหมดหลงหรือไปดูความว่าง มันคนละเรื่องนี่แหละ ที่มันทำลายตัวสุดท้ายไม่ได้ แล้วอยากออกมาสอนธรรมะ กูจะบอก กูทำลายตัวนี้นั่นแหละคือการบรรลุธรรม ทำลายตัวสุดท้ายตัวหลงอยู่เนี่ย พ้นออกไปจาก ทั้งหมดเลย ทั้งจิตและกาย ต้องหลุดออกไป การตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นทีหลังแล้วกูเอาส่วนนี้มาสอนคนพุทธเจ้าก็เหมือนกันตอนพระองค์บรรลุธรรมพระองค์ไปพูดกับพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเอ้ยเราไม่ต้องคิดเราหลงคิดไปเอง นู่นนี่นั่นเขาว่าบ้า สมัยก่อนมันยังไม่มีเรื่องแบบนี้ พุทธเจ้าจึงต้องเข้าไปการตรัสรู้ธรรมเอามันไม่ใช่ เรื่องการหยุดคิดนี่หว่ามันมีบางสิ่งตามรอยมันอะโอ้มันเป็นกลมายาของจิตหมดเลยอะมันไม่ใช่แม้มิน่าเราไปพูดอย่างนั้น คนมันมีคนอยู่สองชนิดคนเชื่อพระองค์ก็ คิดว่าหยุดคิดแล้วจะหยุดยังไงก็ในเมื่อมันคิด เราหยุดไม่ได้หรอกความคิด ก็ถูกไงมันหยุดไม่ได้ พอพระเจ้ามาตรัสรู้โอ้มันไม่ต้องหยุดอะไรเลย แต่เราไม่มีปัญญา ที่พระองค์ไปบอกว่าหยุดก่อนองคุลิมาลนั่นพระองค์กำลังชี้เรื่องปัญญาทำให้องคุลิมาลเกิดปัญญาพลิกปั๊บพลิกออกมาจาก วงกลมนั่นน่ะวัฏฏะสงสารนั่นน่ะแล้ว เกิดปัญญาแล้ว พลิกออกมาหลุดออกมาหลุดออกจากมโนวิญญาณหรือการสืบต่อ นั่นแหละ ทำลายอวิชชาตรงนั้นแล้วก็ เข้าสู่เส้นทางของมรรค สามัคคี ก็ถึงโค่นอวิชชาตรงเนี้ยทำลายอวิชชาจนสิ้น เชื้อจุดต่อมแห่งผู้รู้เนี่ยแห่งเจ้ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณที่มันสืบต่อเนี่ย จนเป็นสัตตานันสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาสร้างภพสร้างชาติเนี่ย พระองค์ทำลายขบวนการทั้งหมดลงทีเดียวปั้งเลยสมมุติทั้งหมดเลย ที่เป็นก้อนสมมุติทั้งหมดนะไม่ใช่ไปทำแบบพวกมึงนะพวกมึงหลงกันแล้วก็สอนกันแบบนั้นน่ะแบบผิดๆนะ คิดว่าตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ใช่แล้ว เราไม่คิดต่อจบ เราก็ไปดูลมหายใจอีกพวกนึงอ่ะตัดความคิดทิ้งไปเห็นไหมจิตประภัสสรอยู่แล้วจิตเดิมแท้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่ไอ้ที่มันหลงกันอยู่เนี่ย ไปกองกันไปเรียงแถวกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตรงขอบอะ ขอบวงกลมอะพวกมึงอะอยู่วงกลมมึงไม่เดินอยู่ในวงกลมแต่มึงเริ่มมาติดอยู่แถวขอบเนี่ยเห็นนะมันออกจากขอบวงกลมนั้นไม่ได้ออกจากวัฏฏะสงสารตรงนี้ไม่ได้ วนอยู่ก็พากันกระทำอยู่นั่นพากันเรียนรู้อยู่นั่น เดี๋ยวก็บอกว่าว่างเดี๋ยวก็ให้ฝึกสติ กูบอกถ้ามึงพ้นออกมาจากตรงนี้มึงจะเป็นเหมือนกูเนี่ยแล้วตรงเนี้ยไอ้คนอยู่ในวงกลมมันฟังกูไม่รู้เรื่องหรอก มันไม่มีวันเข้าใจ มันก็จะเที่ยวคอมเมนต์ด่ากูไปเรื่อย นะฮะ แต่กูกำลังมาวิจารณ์ไอ้พวกที่หลงอยู่ในวงกลมเนี่ย เผื่อว่ามันจะมีปัญญา แล้วมันถ้ามันมาหาอาจารย์วิทย์เมื่อไหร่นะกูจะบอก พวกมึงอย่าถือตัวถือตนไอ้พวกครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายมึงจะสำเร็จเลยตัวสุดท้ายเนี่ยกูจะจับมึงพลิกเลย แล้วมึงจะรู้ว่าอุ้ย อาจารย์ไปรู้เรื่องแบบนี้ได้ไง มันไม่เคยมีใครรู้เลยผมฟังมาทั้งหมดเลยแล้วผมก็ปฏิบัติผมคิดว่าใช่แล้วตอนนั้นอ่ะผมสอนออกสอนธรรมะ หลวงตาสอนธรรมะเนี่ยหลวงปู่สอนธรรมะโอ้โหหลงหมดเลยเนี่ยไปสร้างกรรมวิบากให้เขา ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็ยังไม่ถึงที่สุด ก็ยังปฏิปต่ออยู่เพราะทิฏฐิมานะของผมเองของหลวงตาเองของหลวงปู่เอง ของหลวงพ่อ ของกับผมเองของกับดิฉันเอง เลยไม่เข้าใจอาจารย์วิทย์คิดไม่ดีแต่อาจารย์วิทย์ว่าโอ้สอนผิดทางนู่นนี่นั่นโอ้โห แล้วเรื่องแบบนี้จะไปบอกใครยังไงอาจารย์วิทย์ ขนาดผมรู้แล้วนี่ผม ตอนนั้นไงผมรู้เยอะอะรู้ทุกอย่างเข้าใจทั้งหมดแต่พอมาถึงตรงนี้ มันพูดไม่ได้เลยอาจารย์ พูดไปแม่ง ถ้ามีคนเชื่อแม่งหลงเราอีก แล้วเราก็หลงตัวเองไปด้วย นี่ไงกูถึงบอกว่าไอ้เรื่อง ตัวสิ่งสุดท้ายที่มันหลุดพ้นไปเนี่ย กูต้องตรัสรู้ธรรมนะกูถึงมาสอนได้ ถ้ากูไม่ตรัสรู้ไม่มีทางที่จะไปบอกคนดึงคนออกมา เหมือนกูอยู่ในถ้ำอ่ะ เหมือนคนทั้งหมดอ่ะอยู่ในถ้ำลึก อยู่ในหลุมลึก แล้วกูเนี่ยปีนออกมายังไงไม่รู้อ่ะพ้นออกมา แล้วกูก็ไปบอกเขาเฮ้ยมึงปีนตามกูมามึงทำแบบกูนี่แหละคนพวกนั้นทำไม่ได้สักคนโอ้จะปีนขึ้นไปได้ไงบางคนก็เจ็บขา ไม่มีวันที่จะแต่กูฉลาด กู เหมือนกูการตรัสรู้กูฉลาดกูตรัสรู้เรื่องเชือกกูไปหาดึงเปลือกไม้มา หลายๆกันแล้วมาปฏิปต่อมัดรวมกันแล้วบิดให้แน่นนะมึงต้องบิดให้เป็นเกลียวนะถ้าบิดไม่เป็นเกลียวเปลือกไม้ขาดนะเว้ย มึงต้องมีความฉลาดแยบยลจริงๆ ฟันไว้ปิดเป็นเกลียวจงกลายเป็นเชือกจนมีความแน่นแหแล้วกูไปหย่อนให้เขาขึ้นมานี่ไงกูไปช่วยคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบพวกมึงขึ้นมาเหมือนกูไปกูอยู่บนนี้แล้วมันสบายนั่นแหละไอ้พวกโง่ เขาขึ้นไม่ได้หรอก นะ มึงต้องมีปัญญาตรัสรู้ก่อน เพราะมึงทำไมมึงไม่มี ปัญญาที่ไปสอนเพราะตัวมึงเองก็ยังไม่จบติดแงกตรงนู้นตรงนี้อยู่ในมุมในขอบกระด้งนั่นแหละ มึงออกไม่ได้ขอบวัฏฏะขอบวงกลมนั่นแหละ นะแกมันวนอยู่นั่นแหละแล้วมันก็คิดว่าว่างคิดว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเนี่ยจบแล้วพอเราไม่คิดมากๆไม่ตามความคิดไม่คิดอะไรอ่ะมึงจะได้ความว่างมาเป็นที่อาศัยแต่เวลามึงไปใช้ชีวิตการกระทบปัสสาวะเนี่ยมโนมันก็ออกมาสืบต่อเหมือนเดิม นะมึงทำลายเชื้อตรงนี้ไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับความว่างหรือการไม่คิดนะการหยุดคิดการไม่คิดต่อหรือการไปดูลมหายใจสติไม่เกี่ยวกันเลย มันคนละเรื่อง ตำราต้องทำลายต้องเกิดปัญญาพุทธะขึ้นมาในทำลายตัวนี้เท่านั้นเองโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ